สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายปอขายที่ดินครับ ในวันนี้ผมพาทุกท่านเข้ามาชมที่ดินในโครงการเดอะลากูน 3 ที่อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี ที่ดินแปลงนี้ขายอยู่ที่ 1 ล้านบาทถ้วน เดี๋ยวเราเข้าไปชมที่ดินแปลงนี้กันครับ พิกัดของที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่โครงการหมู่บ้านเดอะลากูน 3 ตำบลท้ายเกาะ อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี จากถนน 3111 เลี้ยวเข้าหมู่บ้านเดอะลากูน 3 ไปประมาณ 600 เมตร เมื่อถึงวงเวียนที่ 2 ให้เลี้ยวขวาไปสุดทาง 300 เมตร แล้วให้เลี้ยวซ้ายไปอีกสัก 100 เมตร ที่ดินจะอยู่ทางด้านขวามือ มีป้ายติดอยู่หน้าที่ดิน ขนาดของที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่ 79.6 ตารางวา รูปแปลงสวยทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส หน้ากว้าง 16.5 เมตร ลึก 19 เมตร ปัจจุบันที่ดินถมไว้แล้วทั้งแปลง ที่ดินหันหน้าไปทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ติดถนนคอนกรีตในโครงการกว้าง 10 เมตร มีระบบไฟฟ้าและประปาผ่านหน้าที่ดินแล้ว สิ่งแวดล้อมในโครงการเดอะลากูนถือว่าดีมากๆนะครับ มีเพื่อนบ้าน มีระบบรักษาความปลอดภัยในโครงการ เหมาะแก่การสร้างเป็นที่อยู่อาศัย หรือจะซื้อเก็บไว้เก็งกำไรในอนาคตก็ได้นะครับ ส่วนราคาของที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่ตารางวาละ 12,562 บาท หรือราคารวมทั้งแปลงจะอยู่ที่ 1 ล้านบาทถ้วน ค่าโอนและค่าภาษีณกรมที่ดินคนละครึ่ง โฉนดปลอดภาระ พร้อมโอนได้ทันที ส่วนท่านที่สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามก่อนได้ที่เบอร์ 061-645-4652 หรือ Line ID porkudunn หรือที่ Facebook Fanpage PA ขายที่ดินครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆ และพิกัดของที่ดินแปลงนี้ผมจะลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ลงไปดูรายละเอียดกันได้เลย หากท่านชอบคลิปนี้ รบกวนกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ